ช่วงยำใหญ่ ไอ ที News สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
กลับเข้าสู่แบไต๋ไฮเทค Daily Five Live และช่วงยำใหญ่
Daily File Live
ไอ ที News ค่ะ
ไอ ที News นะฮะวันนี้เป็นเวอร์ชั่นน้องเฟื่องกับพี่หลามอยู่กันสองคนนะฮะ
ใช่แล้ว
มาดูข่าวแรกกันนะฮะจะเราจะพาไปดูบริการหนึ่งของ Microsoft
ค่ะ
ที่จะปิดตัวลงในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปีนี้
อ่า
ปีนี้มีหลายอย่างของ Microsoft ที่จะปิดตัวลงนะ
shutdown ลง
เริ่มตั้ง <laughs> shutdown นี่ shutdown อยู่ทุกวันอยู่แล้วเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ
<laughs>
Microsoft โดน shutdown อยู่ทุกวัน
อ๋อ
<laughs> คือใช้เสร็จก็ต้องปิดเครื่องไง
อ่า ค่ะ <chuckles> มา
อ่านะฮะแต่มันจะมีอยู่หลายอย่างของ Microsoft ที่ปิดไป
อืม
อย่างเช่นแปด
ค่ะ
เมษายน
อืม
Microsoft Windows เอ็กซ์ พี
ค่ะ
ก็จะถูกยกเลิกการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
อ่าเลิกขายแล้วนะสนับสนุน
อ่า เลิกขายมานานแล้ว
เลิกขายมานานแล้วเลิก
แต่จะเลิก
อัปเดต patch หรืออัปเดตซอฟต์แวร์
อ่าเลิกอัปเดต patch เลิกเลิก support ทางด้านซอฟต์แวร์นะฮะ
อ่า เป็นแบบนั้นไป
ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับระบบเกมที่ชื่อว่า
ค่ะ
Game for Windows Live
อืม
ตัวนี้ก็จะปิดตัวลงเช่นกัน
โอ
หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ ไม่เคย้ได้ยินมาก่อนเลย หรือว่าอาจจะคุ้นเคยมาก่อนเลย Game for Windows Live มันคืออะไรครับ
ค่ะ
มันไปผูกติดกับไอตัวบริการ Windows Live Messenger หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ
อืม
มันเป็น Game Center ชนิดหนึ่งที่ Microsoft สร้างขึ้นมาไว้ใช้ในแพลตฟอร์มของ
อ่า อ๋อ
Microsoft เอง
โอ
อ่าลักษณะคล้ายๆ
้
Game Center ของ Apple ที่อยู่บน iPhone นะฮะหรือว่า
อืม
Game Spy นะฮะที่คนทั่วไปรู้จักกันนะฮะทีนี้
ค่ะ
Game for Windows Live ก็เป็นระบบจัดการเกมของ Microsoft ซึ่งทำหน้าที่เก็บข้อมูลว่าผู้เล่นเนี่ยที่ล็อกอินผ่านทางเมลของ
อ๋อ
Microsoft ไม่ว่าจะเป็น Hotmail หรือ Windows Live เนี่ยนะฮะ
อืม
เล่นเกมอะไรอยู่บ้าง ได้คะแนนเท่าไหร่ เอาไปจัดทำ
ค่ะ
Leaderboard นะฮะ เพื่อสร้างเป็นสังคมเกมขึ้นมานะฮะมีเกมอยู่จำนวนมากเลยอยู่ในนี้นะฮะ
นี่ อืม
ซึ่งผู้เล่นทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลผ่านทางระบบของ Game for Windows Live ตัวนี้นะฮะ
นี่
ในยุคอดีตเนี่ยเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะฮะ หลังจากที่
ค่ะ
Windows Vista เปิดตัว โอ้โห เก่าแก่มากนะ
เก่าแก่มาก
เรียกได้ว่าน่าจะเปิดก่อน Game Center ของ Apple ด้วยซ้ำไป เพราะว่า Apple เนี่ยเปิดตัว
อืม
iPhone
ค่ะ
ในปี สองพันเจ็ด
นี่
ตอนนั้นยังไม่มี Game Center เลย
นี่ไง
นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็น Game Center เก่าแก่ของโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยมากับเกมสมัยนั้นนะ มา Shadow Run โอ้โห
อืม
ปัจจุบันนะฮะ มีเกมทั้งหมดอยู่บนระบบนี้นะฮะ เจ็ดสิบสาม เกมด้วยกัน
โอ
ซึ่งจะมีหลายเกมที่เราชื่นชอบกัน
้ ค่ะ
นะฮะ มาจนกระทั่งเปิดบริการมาเรื่อยมานะฮะ จนกระทั่งถึงปลายปี สองพันสิบสาม
นี่
มีข่าวลือหนาหูว่า Microsoft กำลังจะทิ้ง แล้วก็กำหนดออกมาเรียบร้อยแล้วว่า หนึ่ง กรกฎาคมนี้จะปิดตัวอย่างเป็นทางการอย่างแน่นอน
นี่ไง Games for Windows Live กลายเป็น Windows Dead ไปแล้ว <chuckles> น่ากลัวมาก <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะฮะ หลายเกมที่อยู่วันนี้นะฮะ ก็จะถูกย้ายฐานข้อมูลทั้งหมดไปอยู่กับระบบของ
อืม
Steam
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งผู้เล่นถ้าเล่นเกมนั้นอยู่ คุณก็สามารถย้ายข้อมูลคุณไปอยู่กับ Steam ได้เลยนะฮะ
อ๋อ
ทั้งหมดนี้ หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์จะปิดตัวลงนะฮะ
ค่ะ
นะแต่จะมีหลายเกมครับที่ไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่บน Steam ด้วยนะฮะซึ่งไม่มีแผนอัปเกรดนะครับ
อืม
อย่างเช่น Dead Rising ทู Resident Evil ไฟว์
ค่ะ
นะฮะ Gear of War Shadow Run นะฮะ
อ๋อ โอ้โฮ คือพวกนี้จะไม่ตามไปใน Steam โอ
ใช่แน่นอนฮะ แล้วก็เกมที่เคราะห์ร้ายกว่านั้นอย่างเกม
้เป็นศพ
Star Wars ภาค
ค่ะ
Clone War Republic Hero นะฮะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ปิดตัวไปแล้วก็ไม่ได้ถือสิทธิ์แล้ว เหมือนไม่มีใครรับผิดชอบเหมือนถูกลอยแพยังไงอย่างนั้นเลย
อ้าว แบบนั้นน่าเสียใจมากเลยนะคะอืม
นะฮะ ซึ่งถ้าหากทีมงานของเกมเนี่ยเขามาแก้ไขให้ทันจากวันนี้ไปจนถึง
ค่ะ
หนึ่ง กรกฎาคมยังเหลือเวลาอยู่
อา
ถ้าสมมติเข้ามาแก้ไขที่เซิร์ฟเวอร์ของ
อ๋อ
Game for Windows Live นะฮะเพื่อเก็บข้อมูลออกมาเนี่ยก็ยังสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปเล่นกันต่อได้นะครับนี่นะฮะอันนี้ใครที่เล่นเกมเหล่านี้อยู่ไปตรวจสอบดูได้ว่า
ค่ะ อืม ช อาใช่
Game for Windows Live มีอะไรบ้างแล้วคุณอยู่ในนั้นหรือเปล่า
อืม
ถ้าตรวจสอบได้ก็เตรียมย้ายไปเล่นเกมอื่นหรือก็เตรียมทำใจได้ละ
อ้อนะคะ
นะฮะครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแอนตี้ไวรัสเจ๋งๆมาให้ดูกัน
อืม นี่
นะเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาไวรัสมันจู่โจมเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ
ค่ะ
มันมีหลายรูปแบบแล้วมันพัฒนารูปแบบให้มันทันสมัยขึ้นเรื่อยๆ
ใช่นับวันไวรัสก็ยิ่งฉลาดขึ้น มีกลวิธีแบบว่า บาง บางทีจับข้อมูลแล้วก็เรียกค่าไถ่ เราต้องจ่ายเงิน
ใช่
แล้วไม่งั้นจะเข้าถึงข้อมูลตัวเองไม่ได้อะไรแบบนี้
อ่าอย่างตรงนี้เนี่ยเรื่องการดึงข้อมูลจากเครื่องเราไปเนี่ยเป็นส่วนที่ผู้ใช้ส่วนใหญ่กลัวมากที่สุด
ค่ะ อืม
วิธีการเดิมๆดั้งเดิมเลยของไวรัสทั่วไปก็คือใช้
ค่ะ
Keylogger
อา
แอบติดตั้งตัว Keylogger เพื่อตรวจจับการพิมพ์ข้อมูลบนแป้นคีย์บอร์ดของเราใช่ไหมฮะซึ่งแอนตี้ไวรัสรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะรู้มุกนี้หมดแล้ว
อืม อ๋อ
สามารถป้องกัน Keylogger ได้แบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ
นี่
ไวรัสมันก็เลยมาในมาตรใหม่ครับ
ค่ะ
ในเมื่อตรวจจับผ่านการพิมพ์ผ่านทางคีย์บอร์ดไม่ได้
อืม
มันก็ตรวจจับผ่านทางหน้าจอเลยครับ
โอ้โฮ
มันเวลาเราพิมพ์คีย์ลับหรือหรือพวก keyword อะไรพวกข้อมูลที่เป็นความลับนะฮะพิมพ์บนหน้าจอมันใช้วิธี
ค่ะ
capture screen หน้าจอเราเลย
โอ้โฮน่ากลัวมาก
แล้วส่งเป็น JPEG กลับไปฐานข้อมูลของมัน
อื้อฮือ
ไปถอดเอาข้อความตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
ทำงานกันเป็นกองทัพเลยนะคะเนี่ย
นี่ นะฮะซึ่งเราจะไม่รู้ตัวเลยนะเพราะว่าอะไรแอนตี้ไวรัสทั่วไปเนี่ยตรวจจับ
อ้อ
capture screen ไม่ได้
อืม
ทีนี้มันจะต้องใช้แอนตี้ไวรัสรุ่นใหม่ๆที่มีความสามารถในการป้องกัน
อา
capture screen แบบนี้ได้
โอ้โฮ มีตัวไหนแนะนำบ้างไหมคะพี่หลาม?
Baidu Antivirus ครับป้องกันได้ทุกแล้วก็อัปเดตตัวเองตลอดเวลาคือไป่ตู้เนี่ยเขามีทีมงานที่พัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยบนเครื่องนะฮะอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวแล้วเป็น
สุดยอด ค่ะ อืม
freeware ที่ทำออกมาเหมือน full version เหมือนเวอร์ชันเต็มแล้วให้คุณใช้ได้แบบฟรีๆนะฮะ
นี่ ว้าว
นี่ Screen Capture Protection เป็นความสามารถใหม่ล่าสุดที่อยู่ใน Baidu Antivirus นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะคอยดักจับเลยว่าถ้าหากระบบมีการตรวจมีการ
นี่
capture หน้าจอเมื่อไหร่
อืม
ระบบจะตรวจจับได้แล้วก็ทำการขัดขวางไม่ให้มันส่งภาพหน้าจอนั้นไปยังผู้ที่ส่งมันมานี่นะฮะ
โอ้โฮสุดยอดไปเลยนะคะ
แล้วยังมีอีกอันหนึ่ง
อืม
เรื่องของเว็บแคม
อ
เดี๋ยวนี้เราเล่นโน้ตบุ๊กใช่ไหมฮะโน้ตบุ๊กทุกตัวมีเว็บแคมอยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ไวรัสสมัยใหม่เนี่ยมันจะไปเปิดเว็บแคม
เหรอคะ
แอบถ่ายเราครับ บางที
อ้าว
คือมันไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรอยู่หน้าเครื่อง อาจจะใส่เสื้อผ้าอยู่หรืออาจจะทำอะไรปกติอยู่แต่มันจะแอบถ่ายเราเป็นระยะระยะ
ค่ะ เออ
เพื่อเก็บหาภาพที่ไม่ดีของเราครับ เอาไปแบล็กเมย์ของเรา
เดี๋ยวนี้มันล้ำถึงขั้นนั้นแล้วเหรอคะไวรัสเนี่ย
ใช่คือเราอาจจะเผลอไง
โอ้โฮโอ้โฮ
บางจังหวะเราอาจจะเผลอไปถอดเสื้อผ้าหน้า
เออ ไปอาบน้ำแล้วก็เปิดคอมทิ้งไว้แล้วเดินไป
เอ๊ะเรา เรามีเหตุผลไหมฮะที่เราต้องอาบน้ำให้คอมพิวเตอร์เราดูเนี่ย
<laughs> อาจจะแบบคอมตั้งอยู่ตรงกับห้องน้ำหรือว่าทางเดินผ่านไปผ่านมาพอด
พี่ว่าเราต้องตั้งใจแล้วล่ะ
ี
ถ้าเราทำขนาดนั้นได้นะ
<laughs> เออ
หรือเราก็คงไม่ว่างขนาดมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่หน้าโน้ตบุ๊กตัวเองนะฮะ จะอย่างไรก็ตามแต่ถ้าคุณไปเผลอทำแบบนั้น
เออ
Webcam Protection เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่อยู่บน Baidu Antivirus ก็สามารถป้องกันตรงนี้ได้เช่นกัน
อืม อืม นี่
ใครอยากใช้ไปดาวน์โหลดเลย Baidu Antivirus นะฮะอ่า
ใช่แล้ว ป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่านะคะมีแอปดีๆติดเครื่องไว้
ครับผม ใช่แล้วครับ
มาที่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เมื่อกี้นะคะ Game for Windows Live อาจจะต้องปิดตายไป เนื่องจากไม่มีการพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัย แต่แมงป่องไม่ค่ะ ปกติเราเห็นแมงป่องนะคะ เป็นร้านขายพวก ซี ดี วี ซี ดีภาพยนตร์หรือว่าเพลงใช่ไหมคะ
อ่า ครับผม
ล่าสุดเปิดตัวใหม่แล้วนะคะ กับที่ร้านที่ชื่อว่า GIZMAN นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นช็อปสำหรับไลฟ์สไตล์ล้ำๆนะคะ
นี่
ตอบรับยุค ไอ ที ยุคใหม่นั่นเองนะคะเมื่อวันที่
ห้า
ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีงานแถลงเปิดตัว GIZMAN ค่ะ ร้านที่รวบรวมสินค้าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ โดยนางสาวนลันรัตน์นันทนนท์นะคะ
ห้า
Producer Director ของแบรนด์ GIZMAN แล้วก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทแมงป่อง หนึ่งเก้าแปดเก้า จำกัดมหาชนด้วยเนี่ย
ครับ
กล่าวนะคะ ในการเปิดตัวครั้งนี้ว่าแมงป่องเป็นผู้นำตลาดรายใหญ่รายแรกของประเทศนะคะ ด้านการค้าปลีกผลิตภัณฑ์ความบันเทิง และเป็นเจ้าของทำเลทองในศูนย์การค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ทำให้มีความพร้อมทางด้าน location บุคลากร แล้วก็ประสบการณ์ด้าน Retail Service ซึ่งปัจจุบันเราเห็นว่าความบันเทิงและไลฟ์สไตล์ในการใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างลงตัว เรานะคะจึงมองเห็นโอกาสในการเข้าสู่ตลาดไลฟ์สไตล์ gadget ภายใต้แบรนด์ GIZMAN นั่นเอง
อื
GIZMAN เนี่ยนะคะเป็นศูนย์รวมไลฟ์สไตล์
ม
gadget ไว้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น headphone อาทิ Sennheiser นะคะ
อ่านะฮะ อ่า
Grado อ่า
โอ้โห
Skullcandy ด้วยนะคะ หรือลำโพงจาก
ฮะ
Marshall และ เจ บี แอล รวมไปถึงสินค้าอื่นๆอีกมากมาย แม้แต่เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะก็มี
ฮะ
iRobot นั่นเอง
นี่นะครับ
นะคะ GIZMAN เนี่ยก็ได้นำไฟล์เพลงดิจิทัลที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะมาบันทึกลงในการ์ดหน่วยความจำใช้ชื่อว่า
ฮะ
GizCard ด้วยนะคะสำหรับผู้บริโภคที่ไม่สะดวกในการดาวน์โหลดนะคะได้มีโอกาสในการเข้าถึงไฟล์เพลงที่มีคุณภาพอย่างง่ายๆขายกันเป็น
อือหือ
หน่วยความจำเลยแบบนี้เลยนะคะ
นี่เยี่ยมเลยครับ
นอกจากนั้นนะคะก็ได้จับมือกับพันธมิตรทางการค้าอย่าง ที ดับเบิลยู ซี ค่ะเพื่อผลิตสินค้าในกลุ่ม Gadget ภายใต้แบรนด์ GIZMAN เป็นของตัวเองอีกด้วย
ฮะ
โดย GIZMAN Shop เนี่ยนะคะจะเปิดให้บริการที่ชั้น หนึ่ง ค่ะ โซน Central Court ศูนย์การค้า Central World ภายในเดือนกุมภาพันธ์
อืม
สองพันสิบสี่ และก็จะขยายสาขาต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นที่มาบุญครอง สยามพารากอน เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ รัชโยธิน รวมถึงเซ็นทรัลพระรามสองด้วยนะคะ ทั้งหมดจะเปิดภายในปี สองพันสิบสี่ นี้นั่นเองค่ะ
นี่นะฮะ ดูจากภาพข่าวนะฮะ จะเห็นว่าเป็นช็อปซึ่ง
อืม
ออกแบบมาเหมือนเป็นห้องทดลองอุปกรณ์เครื่องเสียงอ่ะอ่านะฮะซึ่งเราเข้าไปนั่งแล้วเราสามารถลองอุปกรณ์ต่างๆได้เลยแต่ละแบรนด์
นี่ อ้อ ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
แต่ละแบรนด์ที่เขาเอามาขายนี่เนี่ยเป็นแบรนด์แบบระดับ high-end ทั้งนั้นเลยนะอย่างหูฟังเนี่ย
อืม
Sennheiser Grado เนี่ย Grado นี่พี่ใช้อยู่ชอบมาก
ค่ะ อา ใช่เจ บี แอล ก็ดี
สุดยอดเลยนะฮะแต่ละอย่างนี่แวะเข้าไปดูได้
นะคะ
อยากลองสัมผัสสินค้าแบบนี้นะฮะ แวะเข้าไปได้ที่ GIZMAN Shop นะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ